สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือก แน่นอนช่องนี้นะครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องราวทั่วๆไป แต่เราพูดถึงทำไมเราถึงต้องเลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้ และขึ้นอยู่กับข้อมูลอะไรบ้างเนาะก็ถ้าเกิดคนที่ติดตามพออยู่ก็จะรู้ว่าพอเป็นคนที่ชอบน้ำหอม ก่อนที่เราจะออกบ้านในแต่ละวันเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องนึกเลยก็คือกิจกรรมในแต่ละวันวันนั้นๆเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เราไปเจอใครบ้าง เรามีประชุมไหมหรือว่า มีกิจกรรมซื้อของนอกสถานที่ในสถานที่ไปทานอาหาร ทานแบบไหนปิ้งย่างเกาหลีบุฟเฟ่ร้านอาหารจีนคือทุกอย่าง มีความสำคัญทั้งหมด เรามาดูกันนะครับว่าในการเลือกน้ำหอม พอเลือกจากอะไรบ้าง สำหรับพอคิดว่านะครับในแต่ละสถานการณ์แต่ละ อากาศแต่ละโอกาส มันมีเรียกว่ามันมี place มีสถานที่มีความเหมาะสมที่จะใช้กับ บางกลิ่น คำถามแรกที่มักจะได้มาจากเพื่อนๆนะครับก็หลังจากที่พออาจจะลงสตอรี่บ้างอะไรบ้างก็ถามว่าเฮ้ยกลิ่นนี้หอมไหมอะ น้ำหอมก็ต้องหอมปะ ใช่ไหมคือหอมสิไม่หอมเลยซื้อมาทำไม แต่ บางคนอาจจะคิดว่า มันเหมาะกับเราไหม มันหอมคือถ้ามาถามพอบอกก็ต้องหอมทุกขวดแหละที่เราซื้อไม่งั้นเราคงไม่งั้นเราคงไม่ซื้อใช่ไหมแต่ว่า เนื่องจากพอเป็นคนชอบ อะไรที่แปลก กลิ่นแปลกของแปลกรสชาติแปลกๆคือชอบอย่างน้อยขอลองสักหนึ่งหรือว่าอะไรที่มัน ซ้ำกับใครเยอะๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อย อินเท่าไหร่นะมาทำความเข้าใจกับความต้องการของตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรแบบไหน บางคนชอบยุคกลิ่นเดียวชอบกลิ่นตัวยกอย่างเช่นกลิ่นกุหลาบชอบกลิ่นกุหลาบ กุหลาบอย่างเดียว ก็สะสมแต่กลิ่นกุหลาบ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  โดยกุหลาบในแต่ละแบรนด์ที่เขา รังสรรค์ขึ้นมาคงจะไม่เหมือนกันบางอันจะเป็น กุหลาบแบบ สดใส ร่าเริงกุหลาบ มีความเข้ม มีความผู้ใหญ่นิดนึงผสมกับส่วนผสมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผสมกับส้มผสมกับกลิ่นหนังผสมกับ แตงโมผสมกับ ใบ ดอกรากต่างๆเรียกว่าได้หมดเลยอะนะครับเรียกว่ามันเป็นคือ variation คือความหลากหลายของกลิ่นซึ่งเราสามารถหาได้โดยทั้งหมดนั้นก็อาจจะเป็นกุหลาบทั้งหมด นั่นคือสำหรับคนที่ชอบกลิ่นกลิ่นเดียวเนาะแต่ถ้าบางคนอาจจะชอบแบบความหลากหลายเรามีกลิ่นดอกไม้แล้วอาจจะหากลิ่น ใบไม้กลิ่นรากไม้หรือถ้าไม่ชอบกลิ่นพวกไม้ๆเลยก็เอากลิ่นเหมือน เราเรียกเป็นกลิ่นแนว animalic ก็คือเป็นกลิ่นแนว สัตว์นิดนึงก็คือ กลิ่นที่มาจากอาจจะมาจากชะมดได้นะครับหรือมาจาก ambergris ซึ่งมาจากสำรอกปลาวาฬอย่างเนี้ย นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนเลยหรือถ้าไม่ชอบทั้ง ส่วนที่มาจากดอกไม้ไม่ชอบใบไม้ไม่ชอบสัตว์ ชอบเป็นกลิ่นเคมีไหมกลิ่นสังเคราะห์เลยพวกอัลดีไฮด์พวกนี้ก็มีเยอะนะครับเรียกว่าสามารถที่จะเลือกกลิ่นที่เราต้องการ แล้วก็ เลือกให้มันเหมาะกับตัวเราสิ่งที่เราชอบก่อน เราชอบอะไร หรือถ้าไม่ชอบใบไม้ดอกไม้ไม่ชอบสัตว์ไม่ชอบเคมีชอบขนมชอบกลิ่นเหมือนขนมชอบกลิ่นเหมือน อะไรดี ขนมอบใหม่ๆชอบกลิ่นเนยชอบกลิ่นนมชอบกลิ่นชาเครื่องดื่มชอบกลิ่นเหมือนกับกลิ่นเหล้า กลิ่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีหลายชนิดกลิ่นเหมือนวิสกี้กลิ่นเหมือนรัมกลิ่นเหมือนค็อกเทลต่างๆมีหมดแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเราต้องหาคำตอบตรงนั้นให้เราของเราให้เจอก่อนว่าเราต้องการอะไร นะครับ ถ้าจะมาถามพอบอกว่า one size fits all คือเรียกว่า1ขวดใช้กับทุกโอกาสเลยเช้าจดเย็น ทุก สภาพอากาศฝนตกแดดออกหิมะตกต่างๆเอาให้หมดหรือว่าไปเจอ ลูกค้านะครับไปเจอแฟนไปเจอพ่อแม่แฟน ไปเดินตลาด แต่ละกลิ่น มันมีความ เรียกว่า แตกต่างเราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ในสถานการณ์เรียกว่า one size fits all ไม่มีจริง นะครับในกรณีของน้ำหอมอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราต้องการไปไหนดีเข้าวัดทำบุญเชื่อไหมว่ามันมีกลิ่นสำหรับเข้าวัดทำบุญได้ มีกลิ่นสำหรับไปทานอาหารบุฟเฟ่ก็มีกลิ่นสำหรับเอาไปทนไปสู้กับกลิ่นปิ้งย่างเกาหลี มีกลิ่นสำหรับการไปคลับบิ้งการไปเที่ยวคลับเวลากลางคืนนะครับก็มีการไปเที่ยวทะเลก็มีกลิ่นของเขากลิ่นไปเที่ยวภูเขาก็มี งั้น เรามาเริ่มต้น เราเลือกจากอะไรก่อน ต้องอยู่บน basic ที่เรียกว่าน้ำหอมทุก กลิ่นที่เขาขายน่ะ มันหอมเขาถึงเรียกว่าน้ำหอมใช่ไหม สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราเลือกก่อนว่าเราชอบน้ำหอมแนวไหนเราใช้ในโอกาสไหน กลิ่นที่สุภาพ กลิ่นที่ไม่ทำร้ายใครถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ในออฟฟิศปิดๆนะครับแล้วก็อยู่ในห้องแอร์เราไม่ได้ไปเจอใครเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแนวหนึ่ง หรือใครที่ทำงานต้องเรียกว่าไป outdoor นะครับพบปะผู้คนเจอแดดเจอเหงื่อออกตลอดทั้งวันบางคนเป็นโฟร์แมนเป็นวิศวกรก็ควรจะใช้กลิ่นแบบหนึ่งมีเรียกว่ามีเหงื่อออกทั้งวันน่ะการออกไปออกไซต์ต่างๆใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดเป็นคุณหมอ นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นกลิ่นที่อาจจะสุภาพหน่อยบางเบาหน่อยไม่ทำร้ายหรือทำให้เกิดภูมิแพ้ กลิ่นตามอาชีพก็สามารถเลือกได้แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นกลิ่นที่เราชอบ ใช่ไหมครับกลิ่นที่เราชอบกลิ่นที่เหมาะกับ สถานการณ์ แต่ยิ่งเหนือไปกว่านั้นก็คือเรามาดูในตัวของน้ำหอมเองดีกว่า ตัวน้ำหอมเองเนี่ยเราต้องการอะไร ความทนเราเรียกว่าเป็น longevity ก็คือ ทนอยู่บนผิว ได้นานเท่าไหร่ นานกี่ชั่วโมง เราต้องการให้มันทนขนาดไหน บางทีเนี่ยเราจะเอาเรื่อง longevity เนี่ยเข้าไปรวมกับ performance ก็คือ การ เรียกว่าสมรรถนะประสิทธิภาพในการ ทำกลิ่นออกมา เรียกว่าการ พุ่งของกลิ่น อาจจะเรียกว่าเป็น projection ก็ได้ projection คือความพุ่งของกลิ่นออกไปได้ 1 ช่วงแขน 2 ช่วงแขน หรือออกไปไกลกว่านั้น นั่นคือเราเรียกว่า projection นะครับ ส่วนอันที่ 3 ที่เป็น factor สำคัญนั่นคือ silage นะ silage นี่คือการทิ้ง กลิ่นนะครับ การเดินไปแล้วมันจะทิ้งกลิ่นอยู่ตามหลังเราเนี่ย บางคนอาจจะเรียกว่า scenttrail พวกนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นการทิ้งกลิ่นไว้หลังจากที่เราเดินผ่าน เคยไหมบางทีที่เพื่อนเดินผ่านเราไปแล้วนะ3 เมตร 5 เมตร หรือข้ามไปอยู่คนละห้องแล้วปรากฏว่าเรายังได้กลิ่นเขาอยู่เลย อันนั้นเราเรียกว่าเป็น silage เรียกว่า beastmode หรือว่า ทรงพลังเป็นกลิ่นที่ทรงพลังนะครับพวกนั้น เราต้องการอะไร แต่ละตัวนะครับมี character ที่แตกต่างกัน เราคงไม่ต้องการที่จะใส่ beastmode ไปออกกำลังกายในฟิตเนส ใช่ไหมอย่างเช่น ในฟิตเนสแน่นอนก็ ส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าส่วนใหญ่ฟิตเนสสถานออกกำลังกายก็จะเป็นสถานที่ปิด แล้วก็ติดแอร์แล้วก็เวลาที่เราออกกำลังกายเหงื่อก็ออกอุณหภูมิร่างกายเราสูงขึ้น ใช่ไหมครับ อันนี้ก็มีผลทำให้น้ำหอมที่เราใช้เนี่ยมันพุ่งกระจายไปได้ไกล เราต้องการน้ำหอมที่มีสภาพแบบไหน เป็นห่วงเพื่อนๆบ้างนะครับ อย่าเอาแต่ว่าเออฉันชอบกลิ่นนี้ฉันจะใส่อย่างนี้ก็ ระวังเพื่อนเพื่อนไม่คบ <laughs> ก็ไม่ใช่เพียงแค่เราเลือกอย่างเดียว แต่ว่าต้อง คิดเผื่อคนอื่นนิดนึงนะครับ ถ้าเราชอบใส่ไปได้แต่อาจจะ เบามือหน่อย แต่สำหรับตัวพอเองเนี่ยต้องบอกว่าพอเป็นคนที่ คือถ้าเราจะใช้น้ำหอมเราต้องมีความเข้าใจในกลิ่นนั้นๆ อย่างเช่น บางคนชอบกลิ่นส้ม คือช่วงซัมเมอร์หรือช่วงที่มีอากาศร้อนเนี่ย กลิ่นที่มันจะทำให้เรารู้สึกเรียกว่า relax ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็เรียกสดใสสดชื่นไม่แบบไม่เหนื่อยล้าไปกับอากาศที่มันร้อนแรงในแต่ละวัน ก็ต้องมีกลิ่นที่มัน อาจจะสดชื่นสดใสอย่างที่บอกนะสดชื่นสดใสหรือว่าเย็นใช้แล้วรู้สึกเย็น แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้านะครับ กลิ่นพวกนี้ต้องเป็นกลิ่นที่ อาจจะบอกแล้วนะอาจจะเป็นแนวกลิ่นส้มก็ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะชอบกลิ่นส้มใช่ไหม ก็ต้องคิดเผื่อไปด้วยบางคนอาจจะชอบแบบกลิ่นแนวใบไม้ใบหญ้า เหมือนหลังฝนตกอะไรพวกนี้ที่มันแบบสดชื่นขึ้นมาก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับโครงสร้างของกลิ่นแนะนำให้ลองไปดูศึกษาโครงสร้างของกลิ่นก่อน เข้าไปใน Search Engine เลยนะแล้วก็พิมพ์ชื่อน้ำหอมที่เราต้องการเข้าไปดูแล้วเขาก็จะพาไปเว็บไซต์ต่างๆซึ่งอธิบายโครงสร้างของกลิ่นพวกนี้เพื่อนๆลองหาอ่านได้ แต่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าน้ำหอมที่มันเหมาะกับช่วงซัมเมอร์ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะแนะนำน้ำหอมกลิ่นที่มันเบาบาง และน้ำหอมที่มันมีความเบาบางเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมักจะติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่ มันเป็นธรรมชาติของเขาเอง นะครับก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้แต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้าง นะครับตรงนี้ถ้าอยากจะเอาน้ำหอมที่มัน ติดทนแต่เบาบาง พุ่งอีกอันนั้นอาจจะต้องเรียกว่ามีความซับซ้อนยากขึ้นไปแล้วก็ต้อง ลองมา คุยกันละกันนะครับว่าเพื่อนๆมีความต้องการอยากจะให้แนะนำกลิ่นประมาณไหน ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า กลิ่นที่หอมของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรือบางคนอาจจะบอกว่าซื้อให้แฟนแฟนผู้ชายแฟนผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างสมัยนี้เนี่ยจะบอกว่าเดินเข้าไปปุ๊บ ถ้ามันเขียนว่า pour homme นะฮะหรือว่าน้ำหอมกลิ่นผู้ชายกลิ่นสำหรับผู้ชายบางทีผู้หญิงก็ใช้ได้ บางทีที่เขียนว่าเป็น pour femme ก็คือน้ำหอมกลิ่นผู้หญิง ผู้ชายก็ชอบอ่ะก็ใช้ได้เหมือนกัน why not ใช่ไหมคือเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงสิ่งที่เราเลือกนะสิ่งที่เราเรียกว่ามันใช่ เรามาใช้สิ่งที่ใช่สำหรับเราดีกว่าแต่ก่อนอื่นใดเราต้องรู้ก่อนว่า อะไร เป็นสิ่งที่เราเลือกอะไรเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับเรา เรามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นพื้นฐานให้เพื่อนๆเริ่มที่จะลองหาอะไรที่มันใช่สำหรับตัวเพื่อนๆเองเราเจอกันกับ episode หน้า Paul Selection ช่องของคนช่างเลือกสวัสดีครับ